สบายดีป่าลุงสบายดีพบกับพ่อกันแล้วกับซองบ่าวขวัญ บ้านนาป่าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
อยู่ที่เฮือนคือเก่าป่าลุงมื้อนี้
สบายดี
น้อง
หลานเพิ่นมาเอาดอกสังมา ให้ป่าลุง พากันมาปอกกับน้องมวยเพิ่น ส่วนยายก็เฮ็ดอันหยังเนี่ย
ง้างมั่งขายชมพู่ ไปหมักเช้าเรื่องลูก
มัดเสาเฮือนมื้ออื่นป่าลุงเอ้ย
ขายชมพู่เพราะว่ามันอยู่ดีมีแห้ง มันก็ไปหมักเช้าเฮือนคุณยอเฮือนอะไรมือ
ดอกสังปาด หลานสาวไปขึ้นเอาป่าลุงเอ้ย
ของกินธรรมศาสตร์สุดๆเลยนี่น่ะ
บ่าวขวัญก็สิให้น้องมวยเพิ่นดำเนินต่อป่าลุงบ่าวขวัญก็สิไป คั่วเป็ดซอยหลานป่าลุง แม่น้องเดือน จะได้ก็ให้น้องมวยเพิ่น ดำเนินไปต่อเนาะป่าลุงเนาะ
เข็ม
เห็ดพาย เห็ดเอายาวสำได้ไหม
เออแต่บ่ยากปานใดแหล้ว เขาไป ห้องหมักเช้าเฮือนหันเด้
มัดเจ้าเฮือน
อืม
ย่อเฮือนย่อเฮือนใหม่ต้อง
เพื่อนนางแป้งหลานสาว
มัดเนาะป้าลุง ต้องใส่เสื้อ
เอาเฮือนร้าน
น้องแม่ปุ้ยนา น้องแม่น้องเดือน
มีหยังแหน่แม่
มี ยอดกล้วยยอดอ้อยน้ำหอม
มี ยอด
ขายมัด
ใบ
กล้วย
ใบคุณใบยอ
ใบคุ้งใบยอ
ยอดกล้วยยอดอ้อยปะลุงแล้วก็ใบคูนใบยอน้ำหอมน้ำขี้เหม็นอะไรเนาะ
น้ำขมิ้น
ฝ่ายนี่ไปมาเช้า ไปมาใส่ ไม่พูด
แล้ว
มัน ยอดอ้อยยอด
เช้าแหกเช้าควนกันนะเด
เขาแห่เขาควัน
้
ส่วนท่านมาทางนี้ก็ ร้านปะลุงไปหาดอกสังมาสุบว่าซั่น ก็เอามาอัน
นกปะเนนางนกปะเน
นบสบายดีแล้วเด้
สบายดีปะเน
ก็เอามานี่ปะลุงเอ้ย เอามาให้น้าสาวอันเด็ดซอย ผู้ใดเพิ่นก็สิเอามาเฮือนต่ออีกมาเฮือนเพิ่นผู้ใดมาต้มเมื่อยังพอแม่ใหญ่เพิ่นก็อันนั้นมื้อนี้แม่ใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดนำมัน ผายน้ำยังมื้อนี้คือสิบ่ได้แบ่งต้มดอกปะลุงเอ้ยเอามาต้มบ่อนเดียวกันพุ่นแหละ หมากมันปะลุงอันนี้ หมากน้อยๆมันนี่ก็กินได้สุปแซ่บปะลุงเอ้ยแต่น้องมวยกินบ่ได้ปะลุง คลำน้ำลูก ย้านลูกเจ็บท้อง
อืม
ใส่จักเส้นแม่
เขากำลังจักเก
เป็นปอยปอยหนึ่ง
กอยผาชมพู่
ผายก็เป็นตอนน้อยๆน้อยๆน้อยๆปะลุงเอ้ยเอามาจับใส่กันเอา ผายบ่มี
ทำบ่ ใช่
ก็เบิดแล้ว
มันก็เหมือนกัน
ซึ่งเดี๋ยวเจ้าจะเห็ดใหม่อีก
เฮาก็ได้จักเส้นนะนี่
มันจะตัดบ่ ตัดมา ตัดก็ตัดยาวๆแบบนี้
อืม
อืมมาพูดเลย
ใส่ซองเส้นบ่แม่
สองเสาผูกสองเสา
สองเสาเสาแหกเสากวน
อืม มีสองเสาว่าซั่น ต้องใส่ปะลุงเอ้ย
มื่นเฮ็ดจังไดก็ต้องรอ
แม่นถ้าเบิ่งมื้ออื่นปะลุงเอ้ยว่าสิเฮ็ดแนวใดเฮาย่อเฮามัดเฮาเคิงแนวใดก็
เพิ่นสิเว้าจังไดมันมีก่อนเว้าจ้ะ
พู้นแหละ ถ้าสร้างเพิ่นมาเฮ็ด <coughs> น้องว่าคิมเพิ่นก็นอนปะลุงเอ้ยนอนตั้งแต่เว้นบ่ทันได้ตื่น ลองอู่ใหม่ว่าซั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอู่ปะลุง ทะเด้ง อู่ก็ม่นๆปะลุงเอ้ยเบิ่งสิเบิ่ง ว้าย
อืม
จ้วยลูกหลาอีแม่
บ่ เสาใหญ่จับได้จับเอา
ว้ายบ่กล้าเปิดแฟลชปะลุงเอ้ย ย้านเพิ่นเหลื่อมตา
อืม
สังเกตเบิ่งอู่ปะลุง เอาไม้ขอบเป็นวงมน
นี่แหละในมือเลย
แล้วก็เอาดางแหสานปะลุงเอ้ย
มาบอกมาแก้ให้เบิ่งเสาหนึ่งแล้วหนาสุดพอดีเลย
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ถ้ามันมันก็หุ้ม
อ้ายยังบ่ตื่นอยู่บ่ลูก บักคำเอ้ย อาจอย อาจอย
ยาก ยากยาก
นอนก็นอนอยู่พี่นอนอยู่บนเมิดประหยัดยุงกินเพิ่นใส่หม่งขอบเอาปะลุงเอ้ย อาบน้ำแล้วเรียบร้อย ทาแป้งแล้วเรียบร้อยถุงมือก็ออกซ้ำตัดเล็บให้เพิ่นอีกว่าสิตัดเล็บตีนเล็บ
เออเสากว่า มันอีก ยับไปจะงอย
ได้แต่เล็บมือปะลุงเอ้ย
หน่อยน้อย
ว้ายหน้าใหญ่แท้ลูก
บ่แท้ดอก
อ้าบ่ควรเลยนอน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 
น้อยน้อย
แม่ก็บ่สบายปะลุงเอ้ย
อืมนั่นแหละ
เป็นหวัด ตั้งแต่มื้อแต่ออกกรรมปะลุงเอ้ยเป็นหวัดบ่อยู่บ่เซา กินยาก็กินบ่ได้ย้านแพ้ลูก
ลุยไม่แก้พอดูแล้วลุยไม่แก้
เอ้ยเป็นตาสั่งแท้เด้ เอ้ย
เนี่ย นะครับ
ทางนี้ก็ยังบ่แล้วปะลุงเอ้ย
อืม
ยังอีกเส้นหนึ่งว่ะเพราะว่ามีสองเสาบ่อนผูก ต้องใส่ใส่ผ้าขาวบ่แม่อันผ้าอันอื่นก็ใส่บ่ได้
บ่ ขาว หน้า
ตัวนั้นคือสิแล้วเลยเนาะ
เนี่ย
แล้วแล้วปะลุงเอ้ยเอาก็สิประมาณนั้นแหละความใหญ่กันเนาะ บัดผายพะสังเกตเบิ่งผายดีๆปะลุงเอ้ย หมุนอยู่หายกว่านุ่นเอาซื่อๆเลี้ยวไปแนวนี้
ขายชมพู่ อืมมันก็เป็นเกาะเป็นเกาะอยู่
ผายสิริมงคลอยากได้ผายสมโพธิเพิ่น ผายเป็นสูตรแล้วเพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นโพดพระ และผายตัวนั้นมาผูกจะได้สิริมงคล
ส่วนบ่าวขวัญเพิ่นก็ไปคั่วเป็ดคั่วไก่สแม่นดงเดือนปะลุงเอ้ยสะบ่าวบุญเพ็ง เพราะว่ามื้ออื่นย่อก็เว้าแขกว่าคนแล้วว่าเพาะ
ว่าวแล้ว
เออเพราะว่ามันหนัก ย่อเสานั่นก็บ่แม่นง่ายๆปะลุงเอ้ย นำคนสองคนย่อบ่ได้ ประมาณสิบปลายกว่าคนเนาะเพาะ
อืม
ก็ว่าโอ้เอื้อยๆน้องๆแหละปะลุงเอ้ยคนรู้จักกันไกลๆบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน มาย่อซอยเฮาก็หากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินปะลุงเอ้ย เออมันเป็นเกาะนี่น่ะเลยไม้ออกมันยาวเนาะแม่
อืม
เขาก็เลยว่ามันเป็นเกาะสั้นๆที่จริงแล้วพายหันยาวปะลุงเอ้ยแต่ว่าเกาะไว้
อืม มันก็ว่าเลยเป็นเหนื่อยเป็นเหนื่อย
แม่น เออเพิ่นเกาะไว้แล้วก็ผูกให้มันเป็นย่อยเป็นย่อยเนาะเวลาเราไปสมโภชนะปะลุงเอ้ยแต่น้องมวยก็บ่เคยไปดอกแต่ก็เคยเห็นปะลุง คือจะว่ามันสิมีหลายสีแม่
ใช่ก็
เอาตัวสี
เอาตัวสี
อืมเลือกเอา มันจะมีผายสีปะลุงเอ้ย ผายตัวเป็นสีนะเราก็เอามาทักเฮ็ดผายผูกแขน ส่วนผายสีขาวก็เก็บไว้ปะลุงเฮ็ดผายผูกแขนคือกันอันนี้ แต่ว่า สีขาวล้วน มื้อนี้เราก็บ่มีคลิปหยังปะลุงเอ้ย ก็ถ่ายเอาแม่ใหญ่เพิ่น เฮ็ดพายแล้วก็บ่าวขวัญเพิ่นก็ไปคั่วเป็ดปะลุง ไปไสมาไสก็ยากปะลุงเอ้ย บ่มีผู้อยู่นำลูก เฮ็ดแล้วนี่ก็เอาไปส่งปลาแหลแล้ววะเนาะแม่
เออ
มื้ออื่นก็เตรียมแล้วบัดนี้ ประมาณแปดเก้าโมงบ่ลุงเอ้ยถ้าเบิ่งไปนำกันว่า สิเฮ็ดแนวใดเนาะผายที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ มาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วบ่ลุงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
สบายดี
พอกันโอกาส
พี่น้อง
สบายดี
หน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ